เลย เอาไปให้หมดเลยลูก เอาไปให้นกเด้อ สวัสดีค่ะ น้องแนน สวัสดีคุณบังออน สวัสดีคุณนัทธรใช่ไหมคะ คุณโน้ต คุณจูนใช่ไหมคะ คุณออน อย่า <laughs> อย่าปาดโยนมาใส่ยาใส่ยายพี่แม่น้องเพชรมาต้องโยนมาทางนี้ มึงดูคนน่ะยา
น้องเพชรพูดเรื่องเด้ ยา
อ่า มึงกันนะมึงกันนะจัดการกันนะฮะ
เต็มหัวเลย เข้าหัวออก
มึงกันนะมึงกันนะ เฮ้ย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  อย่าอย่าอย่า อย่าทำ อย่าทำ ใช้หัวเจ้าของอย่าใช้หัวเจ้าของเอาไปให้นกเอาไปให้นกนู่นไป ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิ กวดขนมออกก่อน ไปเลยไปไปไป ย่านที่นี่ย่านย่านบ่กลัว ย่านอยู่ย่านเขาตีอยู่แต่ว่าเขาบ่กลัว เออนั่นแหละ เล่นสไลเดอร์ยายไปหาไม้กวาดก่อน มายายจะกวาดออกอย่าพึ่งเด้อ พึ่งเด้อ อย่าพึ่งมาเหยียบตรงนี้เด้อ โนนกเลยเห็นไหมเอาให้นกเลยเนาะลูกเนาะ ให้นกเนาะ มายายกวาดออกนกบินอยู่เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่นู่น เจี๊ยบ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 หืม ฮัลโหล ฮะ เอื้อนเไม่ได้ จ้ะ อืมจอยแสน โอ้ ไว้เขาปิด ปิดตั้งหกโมงเย็นนู่นนะไม่เป็นไรเด้ อ๋อ อืม เอาพรุ่งนี้เขาไปอุบลไม่ใช่บ่ โอเค จ้า โอเคเหรอย่า โอเค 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 โอเค